สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราจะขึ้นบทใหม่นะครับ บทที่ 6 เรื่องเส้นขนานนะครับ ซึ่งเราจะต้องนำความรู้เดิมนะครับของป.4 นะครับและป.3 นะครับ ตั้งแต่เรื่องเส้นนะครับ ซึ่งเส้นก็จะมีทั้งเส้นตรง ส่วนของเส้นตรง รังสีนะครับ แล้วก็การวัดมุมโดยใช้ครึ่งวงกลมนะครับ แล้วก็เรื่องเส้นตัดนะครับ ซึ่งในนี้นักเรียนอาจจะเคยเรียนตั้งแต่ตอนป.4 หรือป.3 มาแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นการทบทวนเรื่องพวกนั้นนะครับ เมื่อกี้นักเรียนได้เรียนคลิปของสสวทไปแล้วนะครับ ครูเชื่อว่านักเรียนพอจะเริ่มจำได้บ้างแล้วนะครับ วันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ 6.1 นะครับ เรื่องการทบทวนนะครับ เกี่ยวกับความรู้เรื่องมุม แต่จริงๆมันอยู่ในกลุ่มของเรื่องเส้นขนานนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับคราวนี้นะครับเราจะมาเริ่มที่บทที่ 6 นะครับ แบบฝึกหัดที่ 6.1 ข้อที่ 1 ใหญ่นะครับ เขาบอกเราว่านะครับ วัดและบอกขนาดพร้อมระบุชนิดของมุมนะครับอ้าววิธีการครูจะพาทำข้อนี้นะครับอ้าวสัญลักษณ์นี้อ้าว M ในวงเล็บ A B แล้วก็มีเครื่องหมายหมวกจีนแล้วก็ตัว C นะครับ มันอ่านว่าขนาดของมุม ABC นะครับ ขนาดของมุม ABC หมายความว่ามุม ABC เนี้ยกลางกี่องศานะครับ กลางกี่องศานะครับ ซึ่งเราก็ต้องมาดูกันก่อนว่ามุม ABC จะวัดยังไง เราจะมาดูที่ตัวที่มีหมวกจีนนะครับ ในนี้มีหมวกจีนตรงตัว B ใช่ไหมครับ หมายความว่าเราจะวัดขนาดของมุม B นะครับ โดยที่มีแขนของมุมก็คือจาก A ไป B แล้วก็อีกข้างหนึ่งแขนของมุมก็คือจาก B ไป C นะครับ เราจะวัดตรงนี้นะคุณครูก็จะเริ่มเขียนแล้วนะครับยังจำวิธีใช้ครึ่งวงกลมได้ไหมเอ่ย รอบนี้เราจะวัดขนาดของมุม ABC นะครับ ก็คือหัวใจสำคัญคือจะมาวัดมุม B นะครับ มุม B กลางกี่องศานะครับ โดยใช้ครึ่งวงกลมนะครับ ครึ่งวงกลมของเรา วิธีการใช้นะครับอันดับแรกนะครับ วิธีการใช้เราจะนะครับ เอานะครับเส้นนะครับที่อยู่ระหว่างตรงนี้ของครึ่งวงกลมนะเขาเรียกว่าเส้นฐานนะครับ ของครึ่งวงกลมทาบกับแขนของมุมข้างใดข้างหนึ่ง สมมติ BA เนี่ยเป็นแขนของมุมข้างหนึ่งครูก็จะทาบพอดีนะครับ แล้วก็ให้จุดกึ่งกลางของครึ่งวงกลมก็คือตรงเนี้ยพอดีกับมุมที่เราจะวัดมุม B นะครับ ซึ่งพอทาบเรียบร้อยแล้วนะครับครูจะอธิบายให้ฟังนะ ในเนี้ย ถ้าเราทาบเสร็จแล้วมันจะมีเลขออกมาข้างๆ เลขออกมาข้างๆจะมี2ชุด ชุดในกับชุดนอก เราจะมาดูว่าชุดในหรือชุดนอกที่เป็นเลข0นะครับ ครูก็มองว่าอ๋อชุดในเนี่ยเป็นเลข0แสดงว่าเราจะมองแต่ข้างในนะครับ ข้างในเราก็ไล่ไปนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ จาก 0 10 20 30 40 90 100 110 120 130 140 มันจะพอดีกับแขนของมุมอีกข้างหนึ่งนะครับ เพราะเราต้องการวัดมุม B ก็คือจากตรงนี้นะ หมุนมาหามุม C หมุนมาหาจุด C ตรงนี้เพราะ A B C เราจะต้องจากแขนของมุม AB นะครับ มาหา BC ตรงนี้ แสดงว่าจากตรงนี้0เบี่ยงมาถึงตรงนี้กลางเท่าไหร่นะครับ ครูก็จะมองว่าอ๋อเราจะต้องดูเลขชุดใน เพราะชุดในเป็นเลข0พอหมุนมานะครับ มันก็จะเป็น140องศานั่นเองนะครับ <coughs> พอเราทาบเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูนะเราจะดูเลข2ตัวนี้ชุดในหรือชุดนอกที่มีเลข0ครูบอกชุดในเราก็ไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ ดูไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 110 120 130 140 มันจะพอดีกับแขนของมุมอีกข้างหนึ่งพอดี แสดงว่ามุม ABC มีขนาด140 องศา เราก็มาใส่ตรงนี้นะครับ140 องศานะครับ ซึ่งมุม ABC เป็นมุมอะไรอ้าวคราวนี้เตรียมตัวนะ ถ้าเราอยากรู้ว่าเป็นมุมอะไร ตอนนี้นะครับ เมื่อสมัยก่อนแล้วกัน ก็คือตอนอยู่ป .4 กับป .3 วิธีการดูมุมของป .4 จะมี 3 มุม ก็คือมุมแหลม มุมฉาก แล้วก็มุมป้านอันดับแรกครูจะเริ่มที่มุมฉาก มุมฉากจะกลางเท่ากับ 90 องศาพอดีเป๊ะ ถ้าขนาดของมุมเท่ากับ 90 องศา เราจะเรียกว่ามันว่ามุมฉากนะครับ แต่ถ้ามันน้อยกว่า 90 องศานะครับ ก็คือ 89 88 87 ลงมาเนี่ย เราจะเรียกมันว่ามุมแหลม มุมอะไรก็ตามที่น้อยกว่า 90 องศา เราจะเรียกว่ามุมแหลมนะครับ และมุมอะไรที่มีขนาดเกิน 90 องศา แต่ไม่ถึง 180 องศา เขาจะเรียกว่ามุมป้านนะครับ ในที่นี้เราได้มา 140 องศา 140 องศา มันเกิน 90 องศา แสดงว่าเราจะเรียกมันว่ามุมป้านนั่นเองนะครับวันนี้ถ้ายังทำไม่ได้ทำตามครูไปเรื่อยๆครับ ข้ออันที่2เขาบอกว่าขนาดของมุม BCAD BCD หัวใจสำคัญก็คือตรงมุม C นะครับ เราจะดูตรงที่มีหมวกจีน C มีหมวกจีน แสดงว่าเราจะมาวัดตรงขนาดของมุม C ตรงนี้ เราก็เอาครึ่งวงกลมของเรานะครับ ครึ่งวงกลมของเรานะครับB C D ตรงนี้นะครับ ครูจะเอาครึ่งวงกลมของครูนะ เอาฐานของครึ่งวงกลมทาบแขนของมุมนะครับ ก็คือ DC นะแล้วเอาตรงกลางของครึ่งวงกลมเนี่ยมาไว้ตรง C พอดีนะครับ เพราะเราจะวัดมุม C นะ เราก็ไล่เลยจากตรงนี้อันดับแรกครูขอดูก่อนนะครับ ตรงเนี้ยพอเราทาบเสร็จ มันจะมีเลข 2 ชุดเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ เราดูว่า เลข ชุดในหรือชุดนอกที่เป็นเลข0ในกรณีนี้เลขชุดนอกเป็นเลข0เราก็นับไปเลยนะครับ10 20 30มันจะพอดีกับ40ตรงนี้ทับกับ CB นะครับ แบบนี้นะมันก็จะทับแบบนี้พอดีนะครับถ้าใครงงไปดูใน แนะนำการสอนนะครับเมื่อกี้มัน40องศาพอดีครูก็ใส่เลข40องศานะครับซึ่ง40องศาอ้าวก่อนอื่นนะ เมื่อกี้ครูบอกแล้วมุม90องศาจะเรียกว่ามุมฉากแต่ถ้ามุมที่น้อยกว่า90องศาจะเรียกว่ามุมแหลม40องศามันน้อยกว่า90องศา ครูก็เลยเรียกมันว่ามุมนี้ว่ามุมแหลมนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปคราวนี้ครูจะมาทำ MDAB ก็คือขนาดของมุม DAB นะครับซึ่ง DAB ก็คือจาก D ไป A ไป B A มันมีหมวกจีนแสดงว่าเราจะวัดขนาดของมุม A ตรงนี้นั่นเองนะครับ เราจะวัดขนาดของมุม A แล้วก็เอาครึ่งวงกลมโดยเอาฐานของครึ่งวงกลมทาบกับ AB ก่อนนะ โดยที่ให้ตรงกลางของครึ่งวงกลมพอดีกับตรงจุด A นะครับเพราะเราจะวัดมุม A นะครับ พอทาบเสร็จดูซิเลขอ่ะศูนย์มันอยู่ในชุดในหรือชุดนอกครูก็มองว่าอ๋อมันอยู่ข้างนอกนะศูนย์มันอยู่ข้างนอกแสดงว่าครูต้องนับจากข้างนอก ไปให้ทาบกับเส้นนี้พอดีนะครับซึ่งมันพอดีกับ40องศานะครับแสดงว่ามุม BAD กลางหรือ DAB เนี่ยจะกลาง40องศานะครับ ถ้ามุมที่กลาง40องศาก็คือมุมที่น้อยกว่า90องศาเขาเรียกว่ามุมแหลมนั่นเองนะครับ อันสุดท้ายขนาดของมุม CDA D อยู่ตรงกลางแสดงว่าเราจะวัดตรงมุม D นั่นเองนะครับเราจะวัดตรงมุม D นะ เราก็เตรียมตัว CDA แล้วก็เอาครึ่งวงกลมมาให้ตรงกลางอยู่ตรงมุม D นะครับแล้วก็ทาบเส้นนะครับแขนของมุมก็คือ DC เนี่ย ให้พอดีกับแกนของครึ่งวงกลมนะ แสดงว่าตรงนี้เราดูว่าศูนย์อยู่ข้างในข้างนอกศูนย์อยู่ข้างในเราก็นับไปเรื่อยๆให้มาถึงตรงนี้นะครับให้มาถึงตรงจุด A มัน140องศาพอดีนะครับ140องศาพอดีแสดงว่าขนาดของมุม CDA ก็คือ140องศาเราก็มาใส่ตรงนี้นะ140องศา นะครับเฮ้ยเหมือนเมื่อกี้เลย ถ้ามุมที่เกิน90องศาแต่ไม่ถึง180เขาจะเรียกว่ามุมป้านอันนี้140มันเกิน90องศามาแล้วแสดงว่าเราจะเรียกมุมนี้ว่ามุมป้านนั่นเองนะครับเป็นมุมป้านนะ คราวนี้เราไปทำข้อ 2 ย่อยนะครับ ข้อ 2 ย่อยถามว่ายากไหม ไม่ยากเลยนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ เราก็จะมาดูกันนะครับ ข้อ 2 ย่อยนะครับ เราก็จะมาดูว่าเฮ้ยเขาให้หาขอเน้นนะ รูปนี้จะยากหน่อยในการมองนะครับ ทุกครั้งเราต้องมองนะครับ อย่างเช่นอันแรกเขาครูจะหา MCAD หมายความว่าขนาดของมุม CAD จุดสำคัญก็คือตัวตรงกลางที่มีหมวกจีน เราจะไปดูตรง A นะ A อยู่ตรงนี้ C A D หมายความว่าเราจะวัดมุมเนี้ยว่ากลางกี่องศา โดยที่จุดสำคัญก็คือตรงมุม A นะครับ ครูก็จะวาดตรงนี้ให้นะครับC A D นะครับ จุดสำคัญก็คือมุม A ตรงนี้ อยากรู้จังตรงนี้มันกลางกี่องศานะครับ จาก C ไป A ไป D นะครับ คุณครูก็เอาครึ่งวงกลมนะครับ มาทาบ ให้นะครับ จุดตรงกลางของครึ่งวงกลมอยู่ตรง A นะ จุดตรงกลางของครึ่งวงกลมอยู่ตรง A แล้วก็ให้แกนของครึ่งวงกลมทับกับแขน ของมุมนะครับ แขนของ C A เนี่ยนะครับนะ พอทาบเสร็จแล้วนะครับ พอทาบเสร็จแล้ว ดูด้วยว่าข้างในอ่ะหรือข้างนอกเป็นศูนย์ข้างในเป็นศูนย์แสดงว่าเราจะต้องเตรียมนับนะครับ ไปหาตรง D นะครับครูก็นับ 0 10 20 30 40 50 60 แสดงว่า ขนาดของมุม CAD 60 องศา แสดงว่า CAD เป็นมุมอะไรครับก่อนอื่นเนาะเฮ้ยมุมที่น้อยกว่า 90 องศาจะเรียกว่ามุมแหลม 60 มันน้อยกว่า 90 แสดงว่า มุม CAD คือมุมแหลมนั่นเองนะครับ ไปตัวที่ 2 ครับ ขนาดของมุมใส่ก่อนเนาะ60 องศา ขนาดของมุม CDH CDH แสดงว่า D มันอยู่ตรงกลาง หัวใจสำคัญก็คือมุมตรงนี้นะ แต่ C D แล้วก็ H ตรงเนี้ยแสดงว่าครูต้อง เน้นมุมนี้นะครับ จากตรงนี้นะทำไมจากตรงนี้ล่ะ ก็ C D H มันจะล้อมไว้นะครับ เราก็เอา แกนของครึ่งวงกลมนะมาทาบ แล้วให้จุดตรงกลางอยู่ตรงมุม D พอดีนะครับดูซิศูนย์อยู่ข้างในหรืออยู่ข้างนอก ศูนย์อยู่ข้างในเราก็ไล่มาหา ตรงจุด H นะครับ แต่จุด S มันหมุนมาถึงตรงนี้เลยก็คือ 150 องศานะครับ อาจจะยากหน่อยนะ นักเรียนต้องตามไม่ทันนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นความรู้เดิมคุณครูพาทบทวนเฉยๆ แสดงว่า 150 องศาเขาเรียกว่ามุมอะไรครับ เกิน 90 องศาเรียกว่ามุมป้าน แสดงว่า 150 มันเกิน 90 แล้ว เราก็เรียกว่ามันว่ามุมป้านนั่นเองนะครับ คราวนี้ ขนาดของมุมนะครับ เรามาหาต่อนะ ขนาดของมุม DHG นะครับ ใจความสำคัญก็คือตรงกลางก็คือตัว H นะครับ DHG นะครับ แสดงว่าเราจะหามุมตรง H เนี่ยก็คือมุมตรงนี้ จากเส้นนี้มาเส้นนี้ครูจะใช้นะครับ ตรงกลางระหว่างของครึ่งวงกลมเนี่ยทับกับจุด H พอดี แล้วทาบไปกับแขนของมุมก็คือ GH นะครับ แสดงว่าตรงเนี้ยครูก็จะดูว่าศูนย์อยู่ข้างในหรืออยู่ข้างนอกนะ ต้องให้มาถึงจุด D นะศูนย์อยู่ข้างนอก ครูก็นับมาหาจุด D ตรงนี้ก็ 10 20 30 นะครับ แสดงว่า DGH กลาง 30 องศา ซึ่ง 30 องศาน้อยกว่า 90 องศา แสดงว่า DGH เป็นมุมแหลมนะครับ ต่อมา DHI นะครับ มุม DHI แสดงว่าจุดกึ่งกลางเป็นตัว H เนี่ย แสดงว่าครูต้องการหาตรง H นะ แต่รอบนี้ไม่หาตรงนี้นะครับ DHI แสดงว่าตรงนี้มารับกับโค้งนี้นะ มารับกับโค้งนี้นะครับ ครูก็เอาครึ่งวงกลมมาทาบ บางคนตามไม่ทันเนาะ DHI D อยู่ตรงนี้นะครับ H อยู่ตรงนี้ แล้วก็ I อยู่ตรงนี้ ตรง H เนี่ยมันถูกล้อมด้วยตรงนี้ แสดงว่าเราจะวัดมุมตรงนี้นะ เราก็เอา แสดงว่าแขนของมุมมีอะไรบ้าง มี HI กับ HD นะครับ ซึ่งเราจะต้องเอาแกนของครึ่งวงกลมเนี่ย เอาตรงกลางนะ มาตรงจุด H นะครับ แล้วก็เอาแกนของครึ่งวงกลมทับแขนของมุมข้างหนึ่งก็คือ HI นะครับ แล้วก็มาดูว่าพอทาบแล้วศูนย์มันอยู่ข้างในหรืออยู่ข้างนอกเผอิญว่ารอบนี้ศูนย์อยู่ตรงไหนครับศูนย์อยู่ข้างในนะครับศูนย์อยู่ข้างในนะครับศูนย์มันอยู่ข้างในนะ เราต้องไล่ศูนย์ไปหาตรงนี้ตรงจุด H ตรงจุด D เนี่ยตรงเนี้ยนะเราก็นับไปเรื่อยๆนะครับ10 20 30 40มันจะพอดีตรงนี้ก็คือ150แสดงว่า DHI กลาง150องศานะครับ ถ้ามุมที่กลางเกิน90องศาเขาเรียกว่ามุมป้านนั่นเองนะครับอาจจะยากหน่อยนะครับสำหรับวันแรกในเรื่องนี้นะครับยิ่งใครไม่มีอุปกรณ์ลำบากเลยนะครับ และต่อไปเราจะหาขนาดของมุม BCG BCG เราไปดูก่อน B C แล้วก็ G หมายถึงว่ามันจะต้องหักลงมาตรงนี้ BCG C อยู่ตรงกลางเราจะหาขนาดของมุมตรงนี้นะครับแขนของมุมจะมี BC กับ CG นะครับเราจะต้องเอาครึ่งวงกลมของเราเอาตรงกลางนะมาทับตรงจุด C พอดีนะครับแล้วก็ให้แขนของมุมทับข้างใดข้างหนึ่งนะครับครูขอทับตรงนี้นะแล้วก็มองว่าศูนย์อยู่ข้างในหรืออยู่ข้างนอกศูนย์อยู่ข้างในนะครับศูนย์อยู่ข้างในไล่มาเรื่อยๆมันจะพอดี G ตรงที่เลข90แสดงว่ามุม BCG กลาง90องศานั่นเองนะครับ เอ๊ะ90 องศาพอดีเลยครูเคยบอกแล้วถ้า90 องศาพอดีเขาเรียกว่ามุมฉากครับ และสุดท้ายนะครับ ขนาดของมุม CGH นะครับขนาดของมุม CGH มันอยู่ตรงไหนล่ะ C อ่ะ C มันอยู่ตรงนี้ ตรงไหนนะ C ตรงนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวครูขอลบก่อนนะครับมันทับตัวเดิมออกนะครับ C มันอยู่ตรงนี้ C G แล้วก็ H นะครับ C G แล้วก็ S แขนของมุมมันล้อมรอบ มุม G ไว้นะครับ เราจะเน้นมุม G แสดงว่าเราจะหามุมตรงนี้C G H นะครับ ครูขอเขียนใหม่ให้มันสวยงามหน่อยนะครับ ปึ๊บเราจะหามุมนี้นะเราจะหามุมนี้นะCGH เนี่ยเราก็เอาครึ่งวงกลมมาทาบในแกนแขนของมุมโดยให้ตรงกลางอยู่ตรงจุด G นะครับ ดูซิศูนย์อยู่ข้างในข้างนอกศูนย์อยู่ข้างในนะไล่ไปเลยให้ถึงตรง C เนี่ย C คือตรงเนี้ย CG คือตรงเนี้ย มัน90พอดีนะครับ แสดงว่ามุมนี้กลาง90องศานะครับก็ใส่เลย90องศา90องศามันเป็นมุมฉากพอดีนั่นเองนะครับ ครับจบไปแล้วนะ ต่อไปนะครับ เราจะไปทำนะครับ ข้อที่4ย่อยนะครับครูเน้นนะอย่าพึ่งนะครับ เฮ้ยครูครับแล้วข้อ2ไอ้ข้อ3กับข้อ อื่นทำไมคุณครูไม่พาทำคุณครูบอกก่อนนะครับคุณครูจะให้นักเรียนทำเองนะครับเพราะว่าอันนี้จะให้ทวนความรู้เดิมแต่ข้อ4มันเป็นการสร้างนะครับ สร้างมุมนะครับ FGH นะครับ ให้มีขนาด115องศานะครับ วิธีทำยังไงนะครับเราก็อันดับแรกนะครับ เราจะต้องรู้ก่อนว่า FGH เนี่ยจะต้องมีแขนของมุมสองข้างก็คือ FG กับ GH ครูจะสร้างตรงนี้ก่อนนะ โดยให้ G อยู่ตรงนี้ G แล้วก็ตรงนี้เป็น H นะครับ ขาดตัวอะไร ขาดตัว F ใช่ไหมมี G กับ S แล้วขาดตัว F นะครับเรามีแขนของมุมข้างนึงแล้วก็คือ GS นะครับแต่เราต้อง สร้างมุม G เนี่ยให้มีขนาด115องศานะครับเราก็เอาครึ่งวงกลมทาบดูซิ ทาบ แล้วศูนย์อยู่ข้างในข้างนอกศูนย์อยู่ข้างในเราก็ไล่ไปให้ถึง115องศาแต่ข้อนี้ยากหน่อย เพราะข้างในมันไม่มี115มันมีแต่110กับ120ใช่ไหมครับ110กับ120ครูคิดว่าตรงกลางระหว่าง110กับ120น่าจะเป็น115ถูกไหม มันนับทีละ10อะตรงกลางมันก็ต้องเป็น115คุณครูก็เลยจุดตรงนี้ไว้นะครับ แล้วก็ลากเส้นขึ้นไปนะครับลากเส้นขึ้นไปปึ๊บ เส้นมันอาจจะยาวไปหน่อยนะครับ เราก็ทาบก่อนทาบซ้ำอีกครั้งจาก0นะไล่ไปตรงเนี้ยก็คือ110แล้วมอง0ข้างในตรงนี้110แล้ว เอ๊ะ110แต่ยังไม่ถึง120มันอยู่ตรงกลางแสดงว่าตรงนี้115ถูกแล้ว มันยาวไปนะครับคุณครูก็ขอตัดให้มันสั้นลงโดยใส่ f ตรงนี้บางคนงงทำไมต้องใส่ f ล่ะ ก็ f G S เรามี G แล้วเรามี H แล้วเราก็ต้องใส่ f นะครับ แล้วก็ขีดวงกลมครึ่งวงกลมไว้แล้วก็สร้างขนาดของมุม15องศานะครับ สำหรับ วันนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่านักเรียนจะ ทำได้บ้างนะครับถ้าใครทำไม่ได้นะครับก็ Copy ตามครูก็ได้นะครับเพราะว่าวันนี้เป็นการทบทวนนะครับ ถ้า การทบทวนก็จริงๆคุณครูก็จะไม่สอนเยอะเพราะว่าจะให้ใช้ความรู้เดิมหรือผู้ปกครองช่วยนะครับ ก็ถ้ามีปัญหาอะไรสามารถสอบถามได้ใน LINE หรือในห้องเรียนนะครับ สำหรับวันนี้ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ